ทักทายและก็สวัสดีด้วยกันนะครับ ไปยังพี่น้อง หลายๆท่านนะครับ ทุกๆพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ และนี่คือทีมงานคู่สกุลดัมซิ่งนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่สกุลดัมซิ่งปูนด่วนนะครับ วันนี้จะมารีวิวรถเกรดเดอร์นะครับ รถเกรดเดอร์อ่า hidromek รถเกรดเดอร์ hidromek อ่าขนาดสามสามศูนย์ครับ สามสามศูนย์ตอนนี้ผมก็อยู่ภายในนะครับ ภายในรถ มาเกรดบดอัดอยู่หน้าร้านวัสดุนะครับ หน้าร้านร้านตัวเองนี่แหละครับ ครับนี่มือบด บดกำลังทำการสั่นสะเทือน ผมก็เกรด ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอกมาหัดหัดขับเฉยๆ ปุ่มเยอะมากครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าเก้า control นะครับ control มีเก้านะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละ control นะครับ ว่าแต่ละ control คือ ทำงานอะไรบ้าง ตัวนี้ตัวนี้คือเป็น อ่า Scarify ข้างหน้านะครับ มันจะอยู่ตรงข้างหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Scarify ข้างหน้านะครับเลย นะครับจะขยับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขยับขึ้นขยับลงนะ นะครับ ที่เป็นเป็นคาดนะครับ ตัวเป็นคาดนะครับ แล้วต่อไปตัวนี้ ตัวนี้คือยกนะครับนี่ ยกใบมีด ฝั่งฝั่งขวา นะสังเกตสังเกตดูนะ ครับ นี่ ขึ้น ตัวนี้จะเป็นล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อนี่ ดูล้อหน้านะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาครับ เอียงซ้ายเอียงขวา ตัวนี้จะเป็นอ่าวงเดือน ตัวนี้จะเป็นเอียงเอียงวงวงเดือนนะครับ เป็นไปทางซ้ายกับไปทางขวา อาจจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น เป็นอยู่ที่อ่าตัวรถนะครับ ตัวเลี้ยว ที่อยู่ที่ด้านหลังเนี่ยครับ จะเวลาเลี้ยวมันจะ หมุนไปตามมันจะเป็นท่อนอีกท่อนหนึ่งนะครับรถ เดี๋ยวดูดูที่กระจกได้ครับ นะครับมันจะเอียง จะเลี้ยวเลี้ยวที่เอวเราเรียกว่าเลี้ยวที่เอว คือตัวนี้เลี้ยวที่เอว ฝั่งนี้ก็ครบแล้วนะครับมาฝั่งนี้ ตัวนี้ตัวแรกคือ ใบมีดนะครับมันจะ ก้ม ก้มเงยใบมีดนะครับ นี่ครับ ก้มเงยใบมีดแล้ว ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นยกใบมีดด้านซ้าย ใบมีดด้านซ้าย ตัวนี้ก็จะเป็นสไลด์สไลด์ใบมีดไปซ้ายไปขวานะครับ นี่สไลด์มาซ้ายดึงโยกขึ้นมันจะมาทางซ้าย แต่เอาลงมันจะไปทางขวา ตัวนี้จะเป็นหมุนวงเดือนนะครับ เอาขึ้นก็จะหมุนไปทางขวาเอาลงก็จะหมุนไปทางซ้าย ประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ครบแล้วนะครับ ครบ เรามาดูเกียร์นะเกียร์มีทั้งหมดหกเกียร์ นี่เกียร์เดินหน้าหกถอยหลังหก อันนี้ตัวล็อกล็อกเกียร์นะครับถ้าปลดล็อกมาแล้วมันจะเข้าเกียร์ไม่ได้ครับ ครับ ตัวนี้เป็นคันเร่งมือ ครับคันเร่งมือ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือครับ เบรกมือ เอ้าใหม่ยังตกลงไปมัน นี่จะดึงเบรกมือก็จะขึ้นอยู่หน้าปัดตัว พี แล้วปลดมันก็จะหายไฟก็จะหายไป ปลดคือด้านบน ดึงเบรกมือคือลงมาข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นปุ่มสตาร์ท กดต้องกดปุ่มนี้ด้วยนะครับเวลาสตาร์ทต้องให้ไฟมันขึ้น นี่ก็จะเป็นเกียร์น้ำมัน แล้วก็เป็นชั่วโมงชั่วโมงการทำงานของรถ ก็เป็นน้ำปัดน้ำฝน นี่เป็นสวิตช์ไฟ ไฟด้านหลังกับไฟด้านหน้า ครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกล็อกตัวนี้นะครับเนี่ยล็อกตัว ตัวก้ามปูตัวนี้นี่ นี่ตัว มันจะเป็นตัวล็อกตัวนี้นี่ ล็อก เวลาเรากดปุ๊บมันก็จะ ลมมันก็จะดูดเข้ามาแล้วเราก็จะสามารถใส่เป็นรู ใส่ตรงรูอื่นก็ได้ หรือว่าใส่ฝั่งนี้รูนี้ก็ได้ ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นไฟ นี่ก็จะเป็นไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้แต่ครับแต่นี่โอ้ดังคักนะครับแต่นี่ ก็ไฟ อันนี้ไฟฉุกเฉิน ตัวนี้คือปรับพวงมาลัยนะครับตัวนี้ เหยียบลงแล้วก็ดึงขึ้นดึงลงได้ตามใจชอบตามถนัด ตัวนี้ก็จะเป็นคลัตช์ อันนี้คลัตช์อันนี้เบรก นี่คันเร่ง จวดได้แล้วอ่ะ นี่ครับก็จะประมาณนี้ด้านในก็จะมีแอร์ เปิดปิดสวิตช์แอร์ โอ้ ขูลงใส่หัวเลย โอ้ย ตกแล้วโอ้ อันนี้เป็นเครื่องเสียงนะ เครื่องเสียงก็พอได้ฟังอยู่ผมพอได้ฟัง นี่เราก็ใส่กรองเทอร์โบไปเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านล่าง จอดแล้วครับกดเกียร์ว่างครับ เบรกมือเบรกมือ ไม่เหยียบ เดี๋ยวตรงนี้ดันขึ้นครับไม่งั้นติดพุงครับ เปิดประตูครับ อันนี้ก็จะเป็นเบาะคนขับ นี่ครับ ก็จะมันก็จะมีเลี้ยวที่เอวเลี้ยวตัวนี้นี่ สามสามศูนย์ เอ็ม จี เครื่องอีอ่าเครื่องมิตซูไม่ใช่อีซูเครื่องเครื่องมิตซูครับ เครื่องมิตซูหกสูบ ตัวนี้จะเป็นเครื่องมิตซูหกสูบนะครับ ช่วงล่าง ขนาดขนาดของล้อคือ สิบสี่จุดศูนย์ขีดสองสี่ ขนาดของยางก็ใส่เท่ากับแคทร้อยสี่สิบเลยนะครับ ตัวรถเกรดแคตเตอร์พิล่าร้อยสี่สิบ ก็ใส่ยางประมาณเดียวกันนี่แหละครับ อันนี้ใบมีดสามเมตรเจ็ดสิบนะครับ ประมาณประมาณสามเมตรเจ็ดสิบ รถเป็นรถมือสองนะครับ ซื้อรถมือสองมาแล้วก็มาทำสีใหม่ แต่สภาพยังใช้ได้เลยครับ สภาพดีเลย รถมือสองสภาพดี ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์นะครับ รถ รถเกรดสีขาว กองเทอร์โบนี่สุดยอดเลยครับ แต่ส่วนมากมันจะเบา รุ่นนี้มันจะเบาเวลา เวลาขับไป โดนดินเยอะๆ ถ้าไปถ้าเราเกลียดดินประมาณปริมาณมากๆเนี่ย ไปเกียดไปเกลียดดินปริมาณมากๆนี่ล้อล้อมันจะฟรี จะหมุนคือมันเบา มันเบานะครับรถเบา มันต้องเป็นรุ่นอ่าสี่หกศูนย์มันถึงจะเทียบเท่ากับแคทร้อยสี่สิบ มันถึงจะโอเคเลยครับถ้ารุ่นนั้น หลังก็จะเป็นหม้อน้ำ ครับคลิปนี้ก็พามาชมมารีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ